ท่านคณะผู้บริหารท่าน ประธานนะครับ ได้ จุดธูปเทียนสักการะเจ้าพ่อให้เสร็จสิ้นเรียบร้อยก่อนนะครับ เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยและสง่างามนะครับ นะครับในช่วงนี้นะครับ ท่านประชาชนก็เตรียมความพร้อมนะครับในการจุดธูปนะครับจุดธูปเตรียมความพร้อมไว้ก่อนนะครับ
ค่ะในช่วงนี้นะคะท่านประธานก็ได้ทำการจุดธูปเทียนสักการะเจ้าพ่อหลักเมืองนะคะท่านนายกเทศมนตรีตำบลสมเด็จนะคะก็จะทำพิธีจุดธูปเทียนสักการะเจ้าพ่อหลักเมืองนะคะและก็ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมงานในครั้งนี้หัวหน้าส่วนราชการนะคะไม่ว่าจะเป็นท่านพันตำรวจเอกคุณสยามราลังสิตนะคะผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรสมเด็จนะคะท่านทองจันทร์เหล่าวุฒินายกองค์การบริหารส่วนตำบลสมเด็จนะคะแล้วก็ประชาชนนะคะและผู้เป็นอย่างดีนะคะไม่ว่าจะเป็นท่านนายท่านอาจารย์นายกสมเด็จของสมเด็จนะคะทางคณะกรรมการจัดงานงิ้วนะคะอำเภอสมเด็จประจำปี 2566 และก็ในช่วงนี้นะคะกำลังจุดธูปเทียนสักการะนะคะบูชาเจ้าพ่อหลักเมืองของเราอยู่นะคะซึ่งเสร็จจากนั้นนะคะก็จะได้เรียนเชิญพี่น้องประชาชนนะคะค่อยๆไปทีละชุดนะคะสักการะบูชาเจ้าพ่อหลักเมืองของเราตามลำดับค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
พร้อมถวาย พวงมาลัยพวงเล็กนะครับ ซึ่งนะครับเพื่อความเป็น